ไขข้อสงสัยนะครับว่าใส่ประกับกันล้มเพื่ออะไรใส่แล้วได้อะไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับ นี่ครับจะเป็น Forza สาย touring นะครับ แนะนำให้แบบว่าแนวออกทริปเดินทางไกลๆนะครับ แล้วรถค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับการใส่ประกับ crash bar นะครับ เริ่มต้นการใส่ประกับเนี่ยก็ต้องใส่ crash bar มาก่อน crash bar ของ Forza นะครับจะช่วยให้ safety เกี่ยวกับชุดสี เพราะว่าชุดสีราคารถสูงๆเนี่ยจะราคาแพง ถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุจริงอ่าช่วงโค้งนะครับ ช่วงขอบจะเป็นรอยก่อนอ่าสำหรับหลายคนที่ใส่ crash bar มาแพงๆ ก็ต้องเริ่มต้นจากประกับก่อนครับ เวลาเกิดฉุกเฉินนะครับ ก็จะตรงที่ประกับก่อนเลยอ่ามีปัญหาตกตัวละไม่ถึงร้อยครับ ใส่ฝั่งละสี่ข้าง สามารถช่วย safety รถได้เยอะมากนะครับผม แล้ว crash bar นะครับ ก็สามารถใส่พวกอุปกรณ์เสริม ที่วางแก้วน้ำหรือขากล้อง GoPro ไปได้นะครับผม แล้วถ้าใครสนใจจากแบรนด์ Motowolf นะครับ จะมีให้ สอง ขนาดนะครับ เป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับผม แล้วแต่ความชอบความสวยงามนะครับผม อ่า ถ้าสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะครับ